รู้จักหนังสไตล์กอธิคผ่าน Nosferatu ก่อนอื่นเราย้อนไปทำความรู้จักกับคำว่ากอธิคกันก่อนดีกว่าครับ ศิลปะแนวกอธิคมีลักษณะเด่นในเรื่องการยกองค์ประกอบทางศาสนาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอ และยังมีภาพจำในด้านสถาปัตยกรรมที่มักมีการใช้โครงสร้างแบบโค้งแหลมและใช้เสาค้ำยันหลังคาเพื่อรองรับน้ำหนักเพดานทำให้มีลักษณะโปร่งโล่งไม่อึดอัดคำว่ากอธิคมาจากคำว่ากอธซึ่งคือชื่อของชนเผ่าเยอรมันตะวันออกที่มีความป่าเถื่อนโดยถูกใช้เริ่มแรกในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบห้า โดยมาจากนักวิจารณ์สมัยช่วงฟื้นฟูศิลปวิทยาซึ่งคำนี้ถูกเรียกด้วยนัยยะของความเย้ยหยันมากกว่าชื่นชมและถูกตรีตราว่าเป็นศิลปะที่แหกขนบธรรมเนียมของศิลปะแบบกรีกโรมันจนกระทั่งในศตวรรษที่ สิบแปด ศิลปะแนวกอธิคก็ได้รับความนิยมทั้งจากยุโรปและอเมริกาซึ่งรวมไปถึงในด้านวรรณกรรมด้วยและเมื่อเข้าสู่ยุคศตวรรษที่ สิบเก้า ภาพยนตร์ได้หยิบยืมความเป็นกอธิคเข้ามาโดยดัดแปลงมาจากวรรณกรรมต่างๆซึ่งเรื่องแรกที่ได้ใช้สไตล์นี้มาเป็นหลักก็คือ Dr. Jekyll และ Mr. Hyde และเมื่อภาพยนตร์ได้เริ่มมีการพัฒนามากขึ้นทั้งในด้านการเล่าเรื่องและด้านภาพหมุดหมายสำคัญของภาพยนตร์แนวกอธิคนี้จึงเกิดขึ้นกับเรื่อง The Cabinet of Doctor Caligari ที่มีการเซตโทนของภาพยนตร์แนวกอธิคได้อย่างชัดเจนผนวกกับการใช้ศิลปะแนวเยอรมัน Expressionism มาผสมกันทั้งฉากที่มีความเป็นปราสาทบรรยากาศตัวละครที่คล้ายกับผีดิบและการจัดแสงที่เน้นความมืดขมุกขมัวเนื้อเรื่องที่พูดถึงความตายและหลังจากนั้นจึงมีภาพยนตร์เรื่อง Nosferatu A Symphony of Horror ของ เอฟ ดับเบิลยู Murnau ซึ่งเล่าเรื่องราวของ Count Orlok ผู้เป็น Vampire ที่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ครั้งสำคัญด้วยการสร้างมาตรฐานใหม่ของภาพยนตร์กอธิคโดยการสะท้อนให้เห็นถึงศิลปะการเล่าเรื่องที่โดดเด่นในยุคนั้นเช่นการใช้แสงและเงาเพื่อสร้างบรรยากาศที่โดดเด่นด้วยทั้งมุมกล้องและการจัดแสงแบบ low-key ที่ใช้แสงน้อยเพื่อสร้างภาพที่มี contrast ระหว่างแสงสว่างและความมืดในระดับที่สูงจากเงาที่ทอดยาวและมืดมิดปกคลุมปราสาทอันเก่าแก่บ้านเรือนที่ทรุดโทรมและแม้แต่ทิวทัศน์ธรรมชาติแสงสว่างอันน้อยนิดเหล่านี้ยิ่งขับเน้นความมืดมิดและความลึกลับทำให้อาณาจักรของเขาออร์ล็อกกลายเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามและอันตรายที่มองไม่เห็นอีกทั้งองค์ประกอบด้านสถานที่ซึ่งเป็นสิ่งที่ภาพยนตร์กอธิคมักใช้เป็นฉากหลังสำคัญในการเล่าเรื่องราว Nosferatu นำเสนอภาพของปราสาทเขาออร์ล็อกที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูงชันดูโดดเดี่ยวภายในปราสาทเต็มไปด้วยห้องโถงที่มืดมิดบันไดคดเคี้ยวและมุมอับที่แสงส่องเข้าไปไม่ถึงสถานที่เช่นนี้สะท้อนถึงความเสื่อมโทรมความลับดำมืดและการถูกกักขังซึ่งเป็นธีมสำคัญของสไตล์กอธิคสำหรับด้านตัวละครตัวละครในภาพยนตร์กอธิคมักถูกหลอกหลอนด้วยอดีตความผิดพลาดหรือพลังเหนือธรรมชาติพวกเขามักเป็นบุคคลที่เปราะบางทางจิตใจ หรือต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามที่พวกเขาควบคุมไม่ได้ Count Orlok ใน Nosferatu เป็นตัวแทนของ Vampire ที่น่ากลัว ด้วยรูปลักษณ์ที่ผอมแห้ง จมูกโด่งยาว และฟันหน้าที่แหลมคม การปรากฏตัวของเขามาพร้อมกับความตาย และความเสื่อมโทรม เขาเป็นภัยคุกคามที่คืบคลานเข้ามาในสังคมอย่างเงียบเชียบ และไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ อย่างไรก็ตาม Count Orlok ไม่ได้เป็นเพียงแต่สัญลักษณ์ของความชั่วร้าย อย่างที่ได้กล่าวไปเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความโดดเดี่ยว และความเศร้าในจิตใจมนุษย์อีกด้วยเช่นกัน ผ่านการแสดงออกที่แฝงไปด้วยความเยือกเย็น และสุดท้ายคือเรื่องของธีม ภาพยนตร์กอธิคมักสำรวจธีมที่เกี่ยวข้องกับความตาย การเสื่อมสลาย ความชั่วร้าย ความลับดำมืด และความเปราะบางของมนุษย์ Nosferatu สื่อสารธีมเหล่านี้ ผ่านเรื่องราวของ Vampire ที่นำพาโรคระบาดมาสู่เมือง ภัยคุกคามของ Count Orlok ไม่ได้เป็นเพียงภัยคุกคามทางกายภาพ แต่ยังเป็นภัยคุกคามต่อสังคมและจิตวิญญาณ ความหวาดกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้จัก ความกลัวตาย และความสิ้นหวังที่เกิดขึ้นเมื่อเผชิญหน้ากับความชั่วร้าย ทั้งหมดนี้เป็นธีมหลักที่คอยขับเคลื่อนเรื่องราวในหนัง จากความโดดเด่นเป็นปรากฏการณ์ของภาพยนตร์ จึงทำให้เกิดกระแสของภาพยนตร์กอธิคขึ้นมามากมาย และนำไปสู่ยุคทอง เมื่อสตูดิโอ Universal ในฮอลลีวูดสร้างภาพยนตร์กอธิคคลาสสิก เช่น Dracula Frankenstein และ The Wolfman ซึ่งล้วนประสบความสำเร็จและมีอิทธิพลต่อภาพยนตร์กอธิคในยุคต่อๆมา และสำหรับ Nosferatu ล่าสุดได้มีเวอร์ชั่นใหม่กำลังเข้าฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์ ซึ่งเป็นการรีเมคมาจากฉบับเดิมเมื่อปี หนึ่งเก้าสองสอง โดยตัวหนังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งล่าสุดใน สี่ สาขา อย่างการกำกับภาพ การออกแบบงานสร้าง ออกแบบเครื่องแต่งกาย และแต่งหน้าทำผม ซึ่งเป็นผลงานการกำกับโดย Robert Eggers ที่เคยทำหนังเจ๋งๆ อย่าง The Witch The Lighthouse The Northman แฟนๆ หรือคนที่สนใจสไตล์งานศิลปะแบบกอธิค อยากให้ได้ลองไปดู เราเชื่อว่าคุณจะต้องชอบกันครับ